ไปแล้วครับ ชุดเซตที่คุณลูกค้าสั่ง เป็นเซต LGA 1151 V2 เริ่มจากอะไรดี CPU คุณลูกค้าเลือก จากทางร้านนะครับ เลือกได้สวยงามลงตัว i5 8500 bus number X933P เอ้ยไม่ใช่ PF ดิ เอาใหม่ X933F271 สวยเลย กระดองสวยด้านหลังสวย งานดีเลย และเมนบอร์ดที่คุณลูกค้าเลือกครับ มีฝาหลัง ASUS Prime H310M-D R2.0 มีช่องรับM.2 NVMe แบบอย่างเงี้ย เปิดแล้วก็ปิดก๊อกนะ นี่ด้านหลัง นี่ความสวยงาม Serial Number นี้ครับ มีผล test นะครับ ทั้ง CPU ทั้ง Mainboard 049226F เอ้ย เอาใหม่ 049226C FF FE 229ดูขารับ CPU กัน นี่ขารับ CPU อย่างสวยเลย แล้วดูฝาหลังครับ เป๊ะ แล้วก็จะมี ซิลิโคนเน้นปริมาณนะครับ นำความร้อนไม่สูงเท่าไหร่ เน้นปริมาณ 2 หลอด หลอดเดียวแหละ แต่ผมแถมไปอีกหลอดหนึ่ง อันนี้มันหัก แถมไปเป็นแถมอีกหลอดหนึ่ง ใช้ลืมเลย 2 หลอดนี้บอกเลย ใช้เป็นปีอ่ะ แต่ตอนที่จะประกอบลงไปผมจะใช้ซิลิโคนให้เป็นตัวนี้ ที่ผมใช้อยู่ผมชอบมากเลย work มากเลย อันนี้ก็คือจะมีคุณภาพที่สูงกว่า และก็ sink นะ เช็ดให้แล้ว นี่เป็นแกนอลูมิเนียม 1 ตัว เพื่อใช้นำความร้อน CPU เดี๋ยวเราจะแพ็คให้อย่างดี ก่อนแพ็คเราจะประกอบด้วย นี่คือการสั่งเป็นชุดนะครับ ใครสนใจแบบนี้ สั่งได้เลย ขั้นตอนการประกอบก่อนอื่นเลยจะเอาให้มันเนียนจริงๆเนี่ย ถูยางลบที่หลัง CPU ก่อนเลย สำคัญมากนี่ถูอย่างนี้ อันนี้คือขั้นตอนที่โคตรสำคัญเลยนะ สำคัญจัดๆเลยขั้นตอนนี้ ถึงแม้มันจะใสอยู่แล้วก็ถูก่อนทีหนึ่งก่อนที่จะประกอบลงไปก็ดี เอาแปรงปัด แบบนี้ เพื่อให้ขี้ยางลบมันไม่เกาะ ที่ผิวของเนื้อทอง จากนั้น วางหันด้านให้ตรงกับ ขารับ นี่เห็นไหมให้ตรงกันเลย แล้ววางลงไปก่อนวางฉีดสเปรย์ก่อนดีกว่านี่ก็สำคัญอีก เสริมเข้าไป ต้องสเปรย์ไอ้นี่นะ Contact Cleaner ระเหยเร็วนะ ห้ามเอาอย่างอื่นมาฉีดนะ อ่ะ CPU i5-8500 ตัวนี้ค่อยๆวางลงไปแบบนี้ จะพอดี งับขาลงไป ถ้าเห็นบอร์ดเป็น H310 หรือว่าซีรีส์300เนี่ยใช้กับ Gen 8 Gen 9 เลย แล้วก็ งับ จากนั้นนะครับ ทาซิลิโคนวางซิงค์ ดูขาซิงค์ก่อนว่ามันไม่หักมันใช้ดี เห็นไหมขาพลาสติกมันต้องเป็นอย่างนี้4ขา ทาซิลิโคนลงไป ซิลิโคนคุณภาพสูง หยดลงไปสิครับ เพียงเมล็ดถั่วเขียว มุมหน่อย ลงมุมหน่อย เป็นหยาดฝน หา จุดวางอันนี้ก่อนนี่เจอแล้วตรงนี้คือใส่พัดลม CPU ตรงนี้ ก็ใส่ขาไปก่อนก็ได้อะ วางลงไป ให้ขาทั้ง4ลง เห็นไหม ลงเสร็จจับหัวมันไว้ดึงนี่ปกติผมประกอบไม่ได้ยกลอยอย่างนี้นะมันก็เลย ยากหน่อยนึง อ่ะดึงเสร็จแล้วค่อยหมุน แล้วก็มาดึงด้านนี้ดึงขึ้นแล้วกดลงดึงขึ้นอย่างนี้ แล้วกดลงกดนี่ลง มันจะเข้าง่าย แล้วก็ล็อก มุมก่อนสองด้านเห็นไหมปึก ทีหลังต้องทำบนโต๊ะนะ ทำอย่างนี้แม่งไม่ถนัดเลย อ่ะแล้วก็ดัดแล้วก็หมุน ขาจะลงสวยมากบอกเลยดึงขึ้นกดลง แล้วค่อยกดลงอ่ะแล้วก็หมุนเดี๋ยวให้ดูข้างหลังมันจะออกมาแบบเป๊ะๆ นี่ ข้างหลังจะออกมาแบบ เป๊ะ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 เห็นไหม คือแน่นน่ะแน่นมาก แน่น มาก จากนั้นเอา4พินไปใส่ตรงที่ CPU อยู่ ตรงนี้ ฉีดสเปรย์เล่นก็ได้ทีหนึ่งปืด ล้างคราบต่างๆ ห้ามเสียบผิดนะ เสียบอย่างนี้เปิดนี่ เคยเปิดทีหนึ่งไฟลุกเลย มันจะไหม้ลามขึ้นสายไฟเลย ถ้าเสียบแบบ ไม่ตรงอะนะสี่พินคือ4พินแบบนี้นะ เสียบนี่เป็นเรื่องเลยนะ เสียบอย่างนี้ มันจะมีขาไว้ให้เนี่ย ถ้าไม่มีก็ต้องแม่นนะ แต่ส่วนมากจะมี นี่ แค่นี้ก็จะได้เมนบอร์ดกับ CPU ที่ทาซิลิโคนแล้วพร้อม sink ที่ระบายความร้อน ที่เหลือก็แค่ไปใส่แรมกับการ์ดจอนะครับ กับ Storage NVMe หรือ SSD SATA ก็เสร็จแล้ว ประกอบฝาหลังใส่ได้ ง่ายๆ หรือไม่ใส่ก็ใช้ได้ แล้วแต่ความชอบ ลูกค้าที่มาสั่งบอร์ดไม่มีฝาหลังก็เยอะ นะ เริ่มขั้นตอนการแพ็ค เอาอันนี้ใส่เข้าไปในกล่องไซส์ F เตี้ย ปึ๊บ เอานี้ใส่เข้าไปในกล่องไซส์ F เตี้ย ปึ๊บ เก็บยางลบกับอันนี้ออก ห่อสิครับ เดี๋ยวอันนี้แถมไป เผื่อ มีเมนบอร์ดอื่น เอาไปปิด 1200 1151 1155 150 1156 ปิดไซส์เดียวกันยกเว้น 1700 ที่เปลี่ยนแปลงแล้ว สนใจสินค้าชิ้นไหนจัดได้ครับ อยากสั่งเป็นชุดแบบนี้ เดี๋ยวผมประกอบแบบนี้ไปให้ไปใส่เคสเอง หรือจะซื้อเคสมาให้ผมใส่ผมก็ทำให้ แต่ถ้าซื้อเคสมาให้ใส่ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นะ อาจจะทำแค่อุปกรณ์ แต่ว่า มันทำยากอะกล้องมันถ่ายไม่ถึง มันใหญ่อะ จะมาให้นั่งประกอบตรงนี้เหรอ แล้วจะ test ก็คืออุปกรณ์มัน test หมดแล้วใช่ปะ เอาเคสมาประกอบตรงนี้ ก็ต้องหมุนไปหมุนมาในเคส ดูแล ให้จีบีประกอบดีกว่า ให้จีบีไม่รู้ประกอบดีกว่าถ้าส่ง <laughs> อยากได้ฝีมือคุณจีบีไม่รู้ช่อง YouTube ที่กำลัง สร้างเนื้อสร้างตัว ประกอบคอมให้ก็ request ได้ครับ request ได้นะ เดี๋ยวอันนี้เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน โอ้ยนี่หนักจัง ผมไปเอาบับเบิ้ลลากมา ฝากการเล่น .a ของ GB ไม่ดูด้วยนะ อ่ะ อันนี้มันก็ เหลือเนื้อที่เยอะเนาะแต่มันไม่สวยอ่ะ เดี๋ยว ตัดให้มันสวยๆดีกว่า อย่างนี้อย่างนี้ พื้นที่เราเล็กๆนะ มีจำกัดพื้นที่เล็กๆ เราก็ ต้องทำให้มัน ทำงานได้อย่างพอดี นี่อย่างนี้ จับให้มันตรงๆกัน แล้ววางลงไป มันจะเท่ากัน อย่างนี้ เหลื่อมๆหน่อยนึงก็ไม่เป็นไร แล้ววางนี้ จะรู้ว่าต้องตัดตรงนี้ นี่ ปึ๊บชึบ พอดีโคตรอ่ะ เป๊ะเลย ปาบเข้าไป ปาบเข้าไป ปาบ สภาพสินค้าคือสวยมากทั้งเมนบอร์ดทั้ง CPU นะครับ พอใน YouTube มีคนคอมเมนต์ว่า อุ้ย i5 8500 มันเอาอยู่นะ เล่นเกมเอาอยู่จริงนะ เล่นได้นะ ถ้า เขาเรียกอะไร โม ภาษาอังกฤษอะแต่จำไม่ได้แล้ว คือบริหารทรัพยากรดีๆ พูดภาษาไทยก็ได้ ประมาณนั้นนะครับ เข้าใจคอมพิวเตอร์ เข้าใจว่า เนี่ย เดี๋ยวจะใช้กับการ์ดจอตัวไหนนะ เอา i5 8500 มาดันที่มันพอดีพอดีกันนะ ก็เท่ากับว่าใช้งบประมาณที่ไม่เยอะ value ต่อเงิน ความคุ้มค่าต่อราคาสูง นี่เห็นไหม บางคนเงี้ยแบบ เอาไอ้7แรงๆ หรืออะไร ถ้าเงินเหลือเยอะก็ไม่เป็นไรก็ดีก็โอเค แต่บางทีแบบ เอาไอ้7ไปทำ ดู Google อะไรเงี้ย ก็จะเหลือพลังงานของ CPU เยอะ ใช้ ให้พอดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดต่อราคาดีมาก แต่ถ้าเงินเหลือเยอะจัดไปเลยอะไรก็ได้ นี่ ขอฝาหลัง จริงๆ ถ้าใช้กล่องไซส์ S บวกก็ได้นะเนี่ย แต่หยิบมาแล้วไง บัลเริ่มเลยครับนี่ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ทักมาทุกช่องทางและสนับสนุนสินค้าทุกชิ้น สินค้าชิ้นไหนที่ไม่ได้มีคลิปแพ็คสินค้าให้ ก็ขออภัยจริงๆ เพราะว่าทำทุกคลิปทำทุกชิ้นไม่ไหว นะครับ ถ้า ชิ้นไหนทำไหวทำมีแรงทำให้ได้แน่นอน อย่างล่าสุดลูกค้า request เลย ขอคลิปแพ็คสินค้าให้ดูด้วยนะครับ ผมดูจาก YouTube มา ผมก็แพ็คไปแล้วจัดให้ส่งไปแล้วใช้ดี เป็น H310 เหมือนกันแต่ว่าไม่มีฝาหลังเป็นตัว DS2 2.0 จาก Gigabyte อ่ะ อันนี้ไป ชึบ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  นี่ทั้งหลอดไปเลยแล้วกันนี่ ใช้ลืมบอกเลย บีบไปเลยเนี่ย ใช้ลืมเลยจริงๆเนื้อมันอ่ะ นุ่มแล้วก็ แข็งตัวยาก แต่ภาคระบายประจุความร้อนอ่ะ ไอ้ค่าระบายความร้อนมันไม่เยอะมาก เหมาะกับการแบบทาเช็ดทาเช็ดอ่ะ เนี่ยเท่าไหร่วะ 0.73 องศา 3.05 วัตต์เนี่ย 0.73 องศาเนี่ย 3.05 วัตต์ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ ผมก็เคยใช้นะ ทา แต่มันมีความเลอะเทอะหน่อยหนึ่งอะถ้าฉีดสเปรย์มันจะกระจาย เลอะเทอะหน่อยหนึ่ง แต่พูดเรื่องความคุ้มค่าต่อปริมาณที่ได้รับอะอันเนี้ยคุ้ม ได้โคตรเยอะ บีบเล่นได้เลย บีบไปบีบมาเล่นได้ แต่ซิลิโคนที่ผมใช้ให้นี่คือ ลืมแล้วชื่ออะไรนะ แมกเตอร์ของดีเลย ชอบ ใช้เองอยู่ นี่ เฮ้ยพื้นที่มันเหลือเยอะอะข้างๆอะเดี๋ยวหาอะไรยัดเยอะเลยเนี่ย เหลือเยอะมากเลยเพราะกล่องมันใหญ่ อ่ะอันนี้ลงไปก่อน ปึ้งอุ้ยอันนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าพื้นเดี๋ยวความหนามันไม่ได้ เอาด้านข้างก่อนละกัน ด้านข้างก็ต้องหัก นี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ เอาซิลิโคนออกไปกันข้างนอกเอาเมนบอร์ดไว้ข้างใน ชึบชึบชับชับชึบชึบ เหมือนจะไม่ไอ้นี่นะ สูงไป เอาด้านเตี้ยลงอ่ะ เอาด้านเตี้ยลงได้ ด้านนี้ให้ไปอยู่กับฝาหลังซะ อยู่กับฝาหลังนะ ด้านนี้ลงดีกว่า สวยกว่า พอดีไหมพอดีเป๊ะขอบ กันไว้หน่อยหนึ่ง ได้อยู่กลับด้านดีกว่า ด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้ก็คนละสีอีกอะสีไม่สวยอีกอะด้านนี้แหละ แต่อันนี้แหงนขึ้น ด้านนี้ ขยับไปด้านนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ นี่ลงไปอีกชั้นหนึ่ง เอาด้านนี้ลง นี่แน่นบอกเลยแน่นแน่นอน ปึ๊ก อันนี้ไปเสริม Heart of Steel นี่ขยับไม่ได้แล้วโดนล็อก นี่ไว้ตรงนี้ แก่งแกร่งไปสิ ไม่น่าจะขยับได้แล้ว โอเค อันนี้ยัดลงไปดีกว่า ตัดก่อน ครึ่งหนึ่ง ยัดไปตรงนี้ ไป ยัดไปตรงนี้ นี่ บอกเลย อยู่ นี่ไงล่ะชั้นหนึ่ง ไปอีกชั้นหนึ่ง โคตรแน่น ไม่กระดิก ปิดแทบไม่ได้เฮ้ยใหญ่ไปปะวะ โอ้ยแน่นมาก ตรงนี้จะปูดๆหน่อยเพราะมันแน่นมากเลยเป็นไรไหมเนี่ยไม่เป็นไรนะแค่มันไม่สวยหน่อยนึงอะ แต่ความแข็งแกร่งอะแข็งแกร่งแต่มันจะไม่สวยอะ เห็นไหม หน่อยนึงมันจะไม่สวย ติดชิ้นไหนวะ ติดชิ้นนี้สูงเกินไปนี่ หั่นเลย ทำให้ปิดขอบไม่สวย นี่แน่ มันแน่นมากเดี๋ยวนะ ไม่ได้ว่ะแน่น นี่แต่มันลงไม่สุดอะ ติดอะไรวะ งอเอาแล้วกันอะถ้างออย่างเงี้ย อะงออย่างงี้ปิดได้เปล่า สนิทกว่าเดิมไหม นี่ดินี่ เป๊ะเลยคราวนี้ อ่ะ ไม่เพเยอเอานี่ออกมามันเกิน สวยแล้ว ใช้งานคุ้มๆเลยครับ ขอให้นำไปใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพของเซต นี้ H30M กับ i5 8500 ส่วนเรื่องซิงค์ก็ยังเป็นซิงค์เล็กๆอยู่แต่ทาซิลิโคนดีๆลงไปใช่ไหม ตัวซิงค์ก็ยังสวยอยู่ อุณหภูมิ i5 8500 ไม่ได้สูงอยู่แล้ว ผมว่าสบายๆแต่ถ้าจะเอาเย็นจัดๆก็ต้องเปลี่ยนเป็นซิงค์ใหญ่กว่านี้หน่อย แต่แค่นี้ก็คงจะโอเคแล้วเรื่องอุณหภูมิทักมาหาได้นะครับผมอยากรู้ว่าได้อุณหภูมิเท่าไหร่ ถ้าใช้ซิงค์ Original แกนอลูมิเนียม ในการ ใช้กับ Core i5 8500 อยากรู้เหมือนกันเพราะส่วนตัวไม่เคยใช้แต่ซิงค์แต่ง อยากรู้ แต่เขาสร้างมาให้มันใช้ด้วยกันมันก็ต้องใช้ได้นะ ใช้ได้ไอใช้ได้อยู่แล้วเขาสร้างมาคู่กัน แต่ตัวเลขอะ สนใจนิดหน่อยว่า จะได้เท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้เสร็จแล้วครับ ขอบคุณลูกค้ามากที่มาจัดเป็นชุดไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณจริงๆ